มันจริงๆ
สัมภาษณ์หน่อยพี่
ฮะ
APCO Force บินมาปีกว่าแล้วเป็นไงครับ
โอ้โหแน่นจริงๆเลย เวลาเลี้ยวเข้าขนาดแคบๆเนี่ย ปีกมันแน่นแน่นมาก
อืมครับ
ลงระยะแบบเลี้ยวแล้วลงยังเบรกอยู่สบายๆเลยอ่ะ
อืม แล้วขึ้นการขึ้นนะครับ
ตอนขึ้นนี่ง่ายอยู่แล้วครับ
ง่ายอยู่นะ เราเรื่องความเร็ว
ตอนขึ้นนี่มันยกง่ายร่มยกง่าย
ความยกง่ายนะครับ
ครับ
บินกับ
ยกง่ายมากๆ
บินกับลมแรงเป็นไงบ้างครับลมแรงๆนี่
บินกับลมแรงนี่ก็แน่นนะครับ
อืม
มันก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
เจอลมแรงลมแปรปรวนก็ไม่มีอะไร
อืม
ดีครับเป็นร่มที่ดีมากๆเลย
ครับแล้วเรื่อง
บินแล้วก็ติดใจ
เวลาใช้ trim เปิด trim เหยียบ speed bar เป็นไงบ้างครับ
เปิดทิมเนี่ยก็ได้ความเร็วขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะ
อืม
ปลายปีก มันจะแข็งนิดนึงต้องใช้สายปลายปีกช่วย
ครับ
ถ้าเหยียบ speed bar นี่ก็ เร็วครับ
อืม
เร็วมากๆเลยถ้าเครื่องไม่พอเครื่องไม่แรงจริงๆนี่ไม่พอแน่นอน
อืม
ให้ขนาดเหยียบนี่มันตกวูบเลยฮะต้องเร่งเครื่องช่วยเยอะ
ครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเร็ว
เร็วเร็วมากๆ
<laughs> โอเค ครับขอบคุณมากครับพี่
<laughs> ครับผม